โอ้ย กูนี่ไปไสมาไสนี่ ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆ แล้ว มันก็โพดก็เหลือ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เป็นเฮ็ด ฟ้าวมาอันมัดก้าให้เพิ่น หลกก้าไว้ เพราะว่ามัดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ข่อยนี่บ่ได้ไปไสมาไสล่ะ เป็นกบเป็นเขียดอยู่ไฮ่นานี่ล่ะ เฝ้าไฮ่นา แต่งตัวงามๆ ก็บ่ได้ไป อุ้ย จะแม่นคักแม่นแน่ ไปก็ได้อัน เบิ่งแน่ ข่อยย้านเสื้อข่อยเปื้อนพี่น้อง ข่อยย้านเสื้อข่อยเปื้อน เห็นบ่ ข่อยย้านเสื้อข่อยเปื้อนนี่ ข่อยฟ้าวมาเฮ็ดให้เขา ไปไสก็บ่ได้ไปดอก ถ้าเขาบ่แล้วไฮ่แล้วนา เฮ็ดไปนี่ล่ะพี่น้อง อุ้ย จะแม่นคักเป็นแน่ คนสองคนสามคน มัดก้าบ่เป็น หุบเอาโลด มันสิยากหยังนี่ เห็นบ่ข่อยเฮ็ดนี่ มันสิยากหยัง มันยากแต่บ่เฮ็ดเท่านั้นแหละ บ่เอาขึ้นไว้ก็ได้ ยุ่ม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 เอาโลดก็ได้ตัว ชุดงามๆ ข่อยเบิ่งติพี่น้อง เปื้อนเบิด ชุดอาบุญ ชุดเลาะทำมาหากิน เปื้อนเบิดละนี่ โอ้ย
บ่ได้เรื่อง ก็แนวน้องมัดก้าบ่เป็นเนาะ ก็เลย
มันก็สิจุ่มคือกันนั่นละเว้ย มันสิยากอีหยัง
เบิ่งติค่ะพี่น้องเอ้ย ลาวลงมาคราวเดียวลาวสิแล้วละ เฮามัดตั้งแต่เฮิงได้ 10 มัดพี่น้องเอ้ย
ห่วย คงยุ่มมาโลดเว้ย
เบิ่งเอื้อยลาวสิแล้วแล้ว เหลือบ่หลายแล้วค่ะพี่น้อง
ยุ่มมาโลดแล้ว ของเตะก็บ่ได้เตะ
แม่นอันนี้ดำเฮาก็ดำเบิดมื้ออยู่ดอกค่ะพี่น้องนี่ ก็บ่แม่นน้อยๆ เด้อค่ะ ก้าก็ดี บักหลายเติบหนึ่งนี่ เบิ่งเอื้อยลาวเฮ็ด เบิ่งติพี่น้อง ง่ายๆ เฮาหั่นเพื่อสิแล้ว แต่ละมัด ข่อยมัดบ่แล้วดอกพี่น้อง เบิดมื้อข่อยบ่แล้วดอกมื้อนี้ 50 มัดก็ดี
บ่แล้วแล้วเว้ย แนวบ่ได้มัด <laughs> ไปเฮ็ดหยังกัน มา มา เพิ่นว่า ข่อยนี่ได้มา เป็นลูกน้องเขาพี่น้อง นางเอก บ่มาแล้วบ่แล้ว มันต้องมา ถ้าเขาบ่แล้วแล้วบ่ได้เซาดอก ถ้าเขาเซาพุ้นล่ะจังสิบ่ได้อันนี้
เซาละล่ะ เซาละล่ะ มื้อนี้ <laughs> คือสิมื้อนี้หลกกันแล้วละล่ะ เซาเฮ็ดละล่ะ เมื่อยคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย ดำนาก็ดี พอคือกันส่ำนี่ล่ะ หลกก้าก่อนมื้อนี้ ช่วงบ่ายสิดำกันจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะ เพื่อนๆ ได้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ